ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ของแอดหนุยคุยเรื่องหวย channal นะครับ เจอกันอีกนะครับกับนิตยสาร เก่งจริงนะครับ คู่มือเทียบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่จะถึงนี้เองที่หวยออก วันที่ 1 กรกฎาคม 2567งวดนี้เลขหน้าปกเจ้าแม่ทองมาให้มาที่2กับ4 4กับ2นะครับ ผมว่าค่อนข้างจะสวยเอาการเลยทีเดียวนะครับเอียงมาทาง พูดไม่ถูกเลย <laughs> ทั้ง2และ4นะครับผมว่า สวยมากๆงวดที่ผ่านมานะครับออกมาที่ให้มาที่4กับ7เข้าไปที่04จับคู่ไม่มานะครับนี่ ลองดูงวดนี้ผมว่ามีอีกนะ4งวดที่แล้วเข้า04งวดนี้น่าจะเป็น4และ2นะครับ ป.ไชยเชษงวดนี้หลักร้อยอยู่ที่3กับ8นะครับ ใครหาหลักร้อยอยู่ดูนะครับแม่นนะ เข้ามาหลายงวดงวดนี้จะเป็นยังไง นะครับหลัก10 1กับ7หลักหน่วย2กับ9นะครับนี่ดึงตัวเดียว2เลขชุดอยู่ตรงนี้1 9 2 9แล้วก็7 9นะ <laughs> อ้าวดูงวดที่ผ่านมานะครับนี่ เข้าแล้วนะ5 0แล้วก็4 5 0 3นะเขามาอย่างนั้นนะไม่งั้นเข้า4เลยนะครับ งวดนี้ดู8นะ จะเป็น7หรือ1ลงท้ายด้วย2กับ9นะมีให้เห็นสราชสารงวดนี้บน9กับ1ล่าง1กับ5นะ มองไปที่1นะเพราะมันเบิ้ลนะ แต่ผมชอบไปทาง9นิดๆนะดูที่90 91 92 93นะ ลองดูนะเลยไปถึง3กับ4นะครับ9เนี่ยถ้ามานะ งวดที่ผ่านมานะครับนี่สราชสารนะ ออกไปที่3กับ1 1กับ3เลยนะครับนี่ เพราะฉะนั้น4ตัวนี้เป็นบนและล่างนะอย่าเอาบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวจะผิดหวัง งวดนี้เลขคี่นะ1 9แล้วก็5นะ จับเอาไว้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อาจารย์ตรงงวดนี้อยู่ที่2นะ จะเข้าหรือเปล่าล่ะผมก็ชอบไปทาง2เหมือนกันนะ25 26 27 28แล้วก็29นะ เอาให้ถึงนี่เลยนะครับ ถ้ามานะ ลองดู นะงวดที่ผ่านมาสักหน่อยนะ งวดที่ผ่านมาดูที่1เข้า31นะ แต่จับไม่เข้านะเสียดายนะ อาจารย์ตรงนะถ้ามานะ เอียงไปทางล่างนะงวดที่ผ่านมาเข้า13นะ31นะครับนี่789นะ789นะอย่าทิ้งนะยาวถึงขนาดนั้น เอาดูสูตรเก่ง1เก่ง2หน่อยเก่ง1อยู่ที่90123บนนะครับนี่ ส่วนล่างนี่ก็อยู่ที่81 2 7แล้วก็3ล่างชอบไปทาง1 2 3นะครับ FC นะ ให้เป็น1 2 3นะน่าจะดีนะครับดูไปทางนี้นะ งวดที่ผ่านมาเก่ง1เข้าไปที่04นะครับนี่ ส่วนเก่ง2นะล่างอยู่ที่1331เพิ่งเข้าตรงหลักงวดนี้นะ <laughs> แต่เก่งหนึ่งเข้าประจำนะเข้าบนนะแต่เก่ง2เนี่ยเก่ง2ล่างเนี่ยเพิ่งเข้าตรงหลักงวดนี้นะครับ งวดนี้ผมว่าน่าจะเข้าตรงหลักนะ เข้าตรงหลักนะ1 2 3 9นะ0แต่ทางนี้ยังมี1 2 3นะ ที่ผมบอกว่าให้เน้นไปทาง1 2และก็3นะครับ โหนบุริน เอาทาง B101 ก่อนนะครับ B101 งวดนี้ บนมาทาง5069นะ ตัวเดียวเม็ดเดียวไปที่950เลยนะครับตัววิ่งอยู่ที่5ผมชอบมากๆนะครับทางนี้นะงวดนี้นะน่าจะมาอย่างนี้นะ ใช่ไหมล่ะ <laughs> ชอบตรงกันหรือเปล่าชอบจัดขัดเดินต่อนะครับ เลขล่างอยู่ที่270แล้วก็8นะดูนะครับตัวนี้ชนมาแปลกๆนะ เป็นเลขออกมาแปลกๆผมบอกว่าถ้ามีแปลกให้จับเอาไว้นะครับ เอาไปดู B101 หน่อยนะครับงวดที่ผ่านมาให้6ตัวเดียวไม่มาเลยนะ ไม่เข้านะ แต่งวดนี้ดูนะครับนี่ ลองนะครับตัวนี้เลขแปลกนะท่านชอบหรือเปล่าล่ะ เอาลองดูโหนบุรินนะครับบนและล่างล่างและบนงวดนี้ให้มาที่5690นะ4ตัวนี้บนและล่างนะอย่าจัดตัวเดียวตัวใดตัวหนึ่งนะ5 6 9แล้วก็0ดูไปทาง9นะ9ก็จะ94 95 97 98นะถอยหลังไปที่92สักตัวหนึ่งนะครับไม่เสียหายนะลองดูไปทางนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็น0นะ ก็จะอยู่ที่06 02 05แล้วก็09นะครับ บนและล่างนะบนและล่างนะ ผมว่าคู่นี้น่าจะมีให้เห็นสักชุดหนึ่งนะ ลองดูนะครับคู่นี้นะ งวดที่ผ่านมาโหนบุรินผมนึกว่า5จะเข้านะ แต่มันก็เข้าอะแต่มันเข้าหลักร้อย <laughs> 0เข้า04ไหมไม่เข้าแต่ว่าเข้า504ล่าง13ไม่มานะครับนี่เน้นบนเข้าเลยนะ วันนี้ลองดูนะครับ2ตัวนี้บนและล่างนะอาจจะเป็นบนตรงนี้ล่างตรงนี้นะครับ อเนกหนองรีงวดนี้วิ่งมาที่ตัวเดียวเลยโดดโดด8นะครับ80 85 86แล้วก็89นะ อีกตัวหนึ่งอยากจะให้ฝากไว้อยู่ที่84นะครับ เลขชุดถ้ามานะที่น่ามองอยู่ที่840นะ ดูนะครับน่ามองสุดๆแต่เลขชุดนี้มีดีนะครับ ผมว่าชุดนี้น่าจะติดบนและล่างนะ ตัวเดียวนะครับตัวเดียว นะบอกทุกครั้งว่า890มีตัวหนึ่ง งวดที่ผ่านมานะ บนและล่างเข้าไปที่31นะจับไม่เข้า เขาให้มา215เข้า13ตัววิ่งนะครับ3ตัวมาตัวบนและล่างงวดนี้เข้า ล่างงวดนี้ผมว่ามองไปทางบนนะ890มองไปทางบนนะ FC นะ เขียนบอกว่าตัวใหญ่ๆบน <laughs> ออกไม่ออกไม่รู้นะชอบไปทางบนนะแอดหนุ่ยบอกไปทางบนนะชอบจัดขัดเดินนะครับ ขวัญใจนะครับขวัญใจนะครับ1390นะ452และ9ชนตัวเดียวที่9นะครับนี่ ดูหรือยังนะครับตัวเดียวเม็ดเดียว9นะดูหรือยังเข้าไปดูนะครับนี่ น่าจะมีให้เห็นนะครับงวดนี้ งวดที่ผ่านมาตัวเดียวเม็ดเดียว7นะไม่มีเลยนะ <laughs> นะ เอาไปดูเลขเจ้าของสำนักเขาหน่อยนะครับนี่ เลขของเก่งจริงงวดนี้บนวางมาที่145ล่าง9กับ6นะ อยากให้มองไปอย่างนี้บน4กับ5มา หรือไม่ล่าง9กับ6 6กับ9นะครับนี่ ดูนะครับอันไหนดีๆผมอยากให้ชมนะครับ ส่วนจะเป็นโชควาสนาหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของบุคคลนะ ตัวใครตัวมันนะครับนี่ งวดที่ผ่านมาเลขเจ้าสำนักเก่งจริงให้มา14แล้วก็7เข้าไปที่1331นะครับส่วนเลขล่าง05เกือบเลยนะเข้า04เป็นเลขไขว้ตรงนี้นะครับนี่ เอาดูตรงนี้หน่อยเอาเทียบกัน คือมันดีอยากจะให้ชมนะ แต่ผมก็ทำไม่เป็นนะ เขาบอกให้ ทำขึ้นขึ้นยังไงมันก็เท่าเดิม <laughs> ขึ้นจะจดแล้วนะนี่นะ อันนี้0กับ5มันออก04นะ มันออก04ตรงนี้นะตรงนี้นะ เอาตรงนี้4กับ5 9 6นะนี่นะ มันจะออกอย่างนี้หรือเปล่าหรือมันจะมาอย่างนี้นะ มีให้เห็นนะมีให้เห็นนะครับ ชุดนี้ผมว่าน่าจะมีให้เห็นนะครับ เอาไปคิดนะครับโชควาสนาของใครของมันนะโปรดใช้วิจารณญาณ แม่ชีเมียนงวดนี้7กับ3 3กับ7นะดึง7กับ3นะครับ อาจารย์เอก3กับ7 4และ6นะเหมือนกันเลยแต่แยกออกมาเป็น4นะครับนี่ ชุดเดียวเม็ดเดียว7 4นะ แม่ชีเมียนก็แม่นนะ พักหลังนี้จืดไปนิดนึงเนาะ งวดที่ผ่านมายังให้ตัวนี้อยู่นะแต่ยังไม่มานะครับอาจารย์เอก เข้า04นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสวยอยู่นะ กระดาษบางบางนะครับ FC ก็บอกว่าผมเปิดข้ามอยู่เรื่อยอ่ะแสนคม7กับ4นะครับบนและล่างนะ ชอบตัวไหนก็จัดเอานะครับนี่แต่ว่าผมเอียงไปทาง น่าจะมีนะเลขหน้าปกงวดนี้นะ4กับ2นะครับนี่4กับ2ชอบตัวไหนในเล่มนี้นะผมชอบไปทางนี้นะครับ อยากให้ FC เอา หน้านี้ไปชมนะครับเนี่ย งวดนี้อยากให้มองไปที่5 6 9แล้วก็0บนและล่างอาจจะสลับตำแหน่งหน่อยนะบนเป็นล่างล่างเป็นบนนะเท่าที่ผมดูมานะครับ นี่มันอาจจะสลับอย่างนี้นะดูนะ สองอันนี้นะ9สลับบนและล่าง0สลับบนและล่างนะครับบอกให้รู้เลยงวดนี้นะ หน้านี้นะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยด้วยนะครับนี่ อยากให้เอาหน้านี้ไปชม ขาดไม่ได้ที่จะต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของนิตยสารเก่งจริง นะครับเจ้าแม่ทองมา ขอบคุณมากๆในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ท่านใดพอมีสตุ้งสตางค์ก็อุดหนุนหนังสือได้ทุกเล่มเลยนะครับที่ผมนำมารีวิวเอาไว้เป็น สมบัติส่วนตัวนะครับเอาไว้เพื่อดูตัวเลขย้อนหลัง หรือไม่หลายเล่มมีสูตรแจกให้เราได้ดูด้วยนะครับเอาไปคิดที่บ้านนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ